อันนี้เป็น สวัสดีทุกคนทุกท่านนี่คืองานวัดของบ้านหนองสิมเด้ คุณทุกท่าน บ้านหนองสิมทีนี้สาวน้อยเพื่อนแพงเพิ่นฉลองประตูโขง การเพิ่น บรรยากาศ สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนกำลังมา โอ้เก็บตั๋วทั่ว เก็บตั๋ว เก็บตั๋ว พ่อวัดอยู่ไกลบ่ อยู่นี่บ่ ภาพบรรยากาศข้างในของสาวหน่อยวัด วัดที่พุ่นเด้อวัดที่ของสาวโอ้ประตูโขง เดี๋ยวคอยทายตรงนี้ก่อน ทายบรรยากาศของสาวหน่อย ขอบคุณที่ชมกัน มามืดเนาะกล้อง มามืดคักมืดแน่ เขาที่มีไลฟ์สดพร้อมมากเนี่ย มาพ่อแม่อีกแล้ว <laughs> พ่อกันอีกแล้ว
มาพ้อกันอีกแล้วอาจารย์
เฮ้ยอีกแล้ว พ่ออยู่พุ่นด้วยวัดป่าสมศิษย์ก็พ่อ เนี่ยทุกคนทุกท่านบรรยากาศที่นี่ สาธุนะ เขากำลังเตรียมของให้พร้อมอยู่นะ โอ้เห็นว่า เขาจัดศาสตร์จัดหยังนู่นน่ะ นี่สาวน้อยเล่นอยู่นี่ได้คืนนี่ทุกคนท่าน แม่มาจองที่บ่ มีแม่ใกล้ๆนี่ เออเอาใกล้เลยมันก็เห็นคักตัว อืม
หลายๆบัดนี้อันแก้วหูน้ำค่ะ
แม่น เออนั่นน่ะมันก็เห็นคักเลยแต่ว่าเรามาไอ้พวกเขาเต้นนี่ล่ะ <laughs> เออ เนี่ยทุกคนสาวน้อยเล่นอยู่นี่ เงาะ เจ้าเงาะเจ้าเงาะ มีความสังกะสีนี่ทุกคนท่าน โอ้เห็นปะคนท่าน เออเงาะ เงาะเงาะเงาะเจ้าเงาะเจ้าเงาะ โอ้เงาะอีกแล้ว มาใส่เงาะ
มา ผมก็มาวัดครับ
มาหอดบ่ อืม
พักอยู่ในร้อยเอ็ด
พักอยู่บ่พักอยู่เท่าไหร่
อยู่เส้นทางไปสวรรค์เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าบ้าน บ้านบ้านก็อยู่ใกล้ๆ
ตัว อยู่เรดบ่
อยู่คนละเอียด
บ้านบ้านอยู่หยัง บ้านอยู่ไหน
ตำบลโคกรามครับ ภาคตำบลโคกรามเคยตำบลเมืองหงส์ครับ
เขาบ่หุง
บ้านบ้าน เมืองหง
บ้านเมืองหุง
ตำบลบ้านตำบลเมืองหง
โอ้ บ่มันก็อยู่บ้านเดียวกันมื้อนี้ <laughs> เฮาอยู่วันท้องนี่แหล้ว มันอยู่แทงไอ้แทงนี่แทงทวัดนี่ อ๋อเพิ่งมาบ่ดิ
ครับผมผมก็มาหอดมา
อ๋อมาดิ เอาขอบคุณเด้อเอา เอ้มาถ่ายขอไปวัดก่อน <laughs> ขอไปถ่ายประตูโค้งกัน เขาจองที่จองยังเออเต็มนี่ นี่ของขายตั๋ว คน นี่ นู่นรถตำรวจไปตีกันนะพูดแล้วปืนของครั้งหมดแล้ว บรรยากาศภายใน ของสาวหน่อยนะทุกคนทุกท่านเล่นเมื่อคืนนี่เล่นอยู่บ้านหนองสิม ตัวค่าจากไหนขายได้ ไปไปเป็นวัดนี่ ในวัด
ขึ้นกันนะหาค่าตำบักหุ่งขึ้นกันนะ
โอ้เป็นไร
อันนี้เขาอินเอิญที่ทางไหน ไม่รู้
ไปเบิ่งวัดดวนนี่ก็ฉลองประตูโขงนี่ ว่าน่าเสียเด้บ้านน้อยๆก็สามารถจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ครับ <laughs> แยกลงเลย
อย่าเพิ่งกันทีอ่ะที
นี่ นี่ประตูโขงนี่มันฉลองนี่นี่แหละงานนี่แหละงานฉลองประตูโขงนี่
ป้ายมันต้องเป็นจังซี่เนาะ พระเจ้าจะขี่เลยไปพุ่น
<laughs> เขาเจ้าขี่เลยบุญ <laughs> อ่ะพอ เนี่ยวัดเพิ่น เพิ่นเป็นเกเป็นเกจิเด้อ หลวงพ่อเป็นอาจารย์เพิ่นอยู่ ชมบรรยากาศเพิ่นบรรยากาศในวัดของเพิ่นวัดสาวน้อย นี่สิมกลางน้ำ คุณ เนี่ย นี่คือสิมกลางน้ำนะคุณท่าน นี่คือสิมกลางน้ำ รถสาวน้อยจอดอยู่นี่ มา รถสาวน้อยจอดอยู่ นี่
อัน มันมาแม่นวันเสาร์วันอาทิตย์
เนี่ยบ้านเพิ่นเนี่ย นี่มันฉลองประตูทั้งสองด้านเลย ท่านเนี่ย ฉลองประตูทั้งสองด้านเลย มันจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นนะ บรรยากาศในวัดครับ จิบเดี๋ยวแม่ไปจิบ เออ <laughs> ก็งามจิบเลย <laughs> อ่ะข้างหลังนะ ข้างหลังที่เอวตั้ง มาดูข้างหลังดีกว่า ดลไม่พลาดนะ ดล สิดลสิว่าดล อ่า ป่าป่าเข้าวัดเข้าวัดดูนี้ ก็ คงจะจบคลิปเท่านี้แล้วทุกคนทุกท่านนะ